ได้มีการรายงานจากรอยเตอร์ว่า กัมพูชาระบุเกี่ยวกับสมาชิก ของคณะกรรมการกำกับดูแลของบริษัทเมตาว่า ไม่เป็นที่ต้อนรับในประเทศกัมพูชา โดยความคิดเห็นนี้มีขึ้นหลังจากไม่กี่วัน ที่คณะกรรมการแนะนำให้ระงับบัญชี เฟซบุ๊ก ของนายกรัฐมนตรีฮุนเซน เนื่องจากมีการละเมิดเนื้อหา โดยกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชา ได้ระบุว่าคำแนะนำของคณะกรรมการนั้น มีลักษณะทางการเมือง ซึ่งบัญชี เฟซบุ๊ก ของฮุนเซนออฟไลน์เมื่อสัปดาห์ก่อน หลังจากคณะกรรมการกำกับดูแล ที่ได้รับทุนสนับสนุนจากบริษัทเมตปแต่ ดำเนินการอย่างอิสระ ระบุว่า เฟซบุ๊ก ทำไม่ถูกต้อง ที่ไม่ลบวิดีโอของฮุนเซน ที่เผยแพร่เมื่อเดือนมกราคม ซึ่งละเมิดกฎต่อต้านการคุกคามอย่างรุนแรง โดยบริษัทเมตาไม่ได้ตอบกลับคำร้องขอ ความคิดเห็นจากรอยเตอร์โดยเขาบอกว่า เป็นความตั้งใจที่จะขัดขวางเสรีภาพของสื่อ สำหรับพลเมืองของกัมพูชา โดยกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชา ได้กล่าวถึงคำแนะนำของคณะกรรมการกำกับดูแล ที่กล่าวเอาไว้ในคำแถลงโดยฮุนเซน หนึ่งในผู้นำที่ครองอำนาจยาวนานที่สุดในโลก เป็นเวลาเกือบสี่ทศวรรษ ได้ประกาศเมื่อสัปดาห์ก่อนที่มีการระงับบัญชี เฟซบุ๊ก ว่าเขาจะเปลี่ยนไปสื่อสารกับประชาชน ผ่านทางแอปพลิเคชัน Instagram โดยการระงับบัญชีมีขึ้นก่อนการเลือกตั้งทั่วไป ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม นักวิจารณ์กล่าวว่าเป็นเพียงเรื่องหลอกลวง เนื่องจากความเคลื่อนไหวของรัฐบาล ในการปราบปรามฝ่ายค้านทั้งหมด โดยวิดีโอชิ้นที่ถูกระบุว่า มีการละเมิดกฎนั้นเป็นวิดีโอที่ฮุนเซนกล่าวว่า มีผู้กล่าวหาว่าพรรคประชาชนกัมพูชา หรือ ซี พี พี ของเขาซื้อเสียง ในการเลือกตั้งท้องถิ่นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ควรจะถูกดำเนินคดีทางกฎหมาย หรือไม่ก็ถูกผู้สนับสนุนของพรรค ซี ซี พี โดยท่านผู้ชมทราบไหมว่าฮุนเซนนั้น ได้ปิดบัญชี เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โดยมีผู้ติดตามมากถึง สิบสี่ ล้านคน หลังจากคณะกรรมการกำกับดูแลนั้น มีความเห็นว่าสมควรจะให้มีการระงับบัญชี เฟซบุ๊ก และ อินสตาแกรม ของผู้นำกัมพูชา เป็นเวลานานถึง หก เดือน เนื่องจากมีการใช้ถ้อยคำข่มขู่นักการเมืองฝ่ายค้าน โดยโพสต์เจ้าปัญหาที่ว่า เป็นคลิปการถ่ายทอดสดคำปราศรัยของฮุนเซน ในระหว่างพิธีเปิดถนนสายหนึ่งที่กำปงจามเมื่อวันที่ เก้า มกราคม โดยโจมตีกลมกล่อมกันดี ส่วนสมาชิกพรรคประชาชนกัมพูชา ที่แปรพรรคไปเป็นที่ปรึกษาให้กับพรรคฝ่ายค้านแสงเทียน โดยนักสิทธิมนุษยชนทั้งหลาย ต่างสรรเสริญการตัดสินใจของคณะกรรมการ ที่ยืนหยัดในหลักการด้านสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตย เพราะที่ผ่านมา เฟซบุ๊ก มักถูกวิพากษ์วิจารณ์เสมอว่า ให้ความร่วมมือกับภาครัฐในการจำกัดสิทธิผู้ใช้ทั่วไป โดยสมเด็จอัครมหาบิดเดโชน นายกรัฐมนตรีแห่งกัมพูชา ประกาศปิดบัญชี เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า สิบสี่ ล้านคน เนื่องจากพบว่ามีการใช้ถ้อยคำ ในลักษณะข่มขู่นักการเมืองฝ่ายค้าน ซึ่งปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างแรกการใช้ถ้อยคำว่า ทางที่หนึ่งก็คือการดำเนินการตามกฎหมาย ทางที่สองก็คือเจอไม้กระบอก ถ้อยคำนั้นหมายความว่า จะมีการระดมผู้สนับสนุนพรรคประชาชนประท้วงและทุบตี ซึ่งเลือกเอาเองว่าจะชอบแบบไหน โดยถ้อยคำดังกล่าว นั้นประกอบกับพฤติกรรมของผู้นำกัมพูชา ที่ชอบคุกคามฝ่ายค้านและละเมิดสิทธิมนุษยชน ทำให้มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายงานถึง ห้า ครั้งในเวลา สอง สัปดาห์ ว่าเนื้อหาของคำปราศัยนั้น ละเมิดมาตรฐานของชุมชนของบริษัทเมตา คณะกรรมการดังกล่าวซึ่งเป็นหน่วยงานอิสระ ที่คอยติดตามพฤติการในการใช้สื่อสังคมออนไลน์ จึงเสนอให้บริษัทเมตา ซึ่งเป็นเจ้าของสื่อยักษ์ใหญ่ของโลก ระงับการใช้งานบัญชี เฟซบุ๊ก และ อินสตาแกรม ของฮุนเซน แม้ว่าคลิปดังกล่าวจะถูกอัปโหลดขึ้นโดยอัตโนมัติ หลังจากการถ่ายทอดสด ซึ่งมีคนดูมากถึง หกแสน คนจะถูกลบทิ้งไปแล้วก็ตาม โดยฮุนเซนบอกว่า เขาปิด เฟซบุ๊ก ส่วนตัวไปแล้ว ด้วยเหตุผลที่ว่า มันรู้รบกวนจากข่าวปลอม หรือว่ามีผู้แอบอ้างชื่อของเขาไปปล่อยข่าวปลอม แต่ไม่ทำให้เขาเสียหาย ทั้งที่ใครๆก็รู้ว่าเขาชิงลงมือเพื่อรักษาหน้าตัวเองมากกว่า ฮุนเซนก็ฉลาดพอ ที่จะไม่ห้ามชาวกัมพูชาใช้ เฟซบุ๊ก โดยประชาชนทุกคนยังมีเสรีภาพ ในการสื่อสารและทำมาหากินผ่านสังคมออนไลน์เหมือนเดิม เพียงแต่ตัวเขาเองจะไม่ใช่แล้ว และอาจจะไปหาแพลตฟอร์มอื่นๆ เช่น Telegram หรือ TikTok เพื่อใช้งานแทน โดยถึงอย่างไรก็ตาม ทางการกัมพูชาได้โต้แย้งว่า การตัดสินใจของคณะกรรมการในครั้งนี้ มีแรงจูงใจทางการเมืองมากเกินไป และรัฐบาลกัมพูชาตอบโต้ด้วยการสั่งให้กรรมการ ยี่สิบสอง คน เป็นบุคคลต้องห้ามเดินทางเข้ากัมพูชา ผู้สนับสนุนรัฐบาลบางคนก็ออกมาให้ความเห็นว่า การตัดสินดังกล่าวเป็นการเลือกปฏิบัติ เพราะมีการใช้ เฟซบุ๊ก ในทางที่ผิด ปล่อยข่าวลวงข่าวหรือเพื่อโจมตีรัฐบาล และนักการเมืองฝ่ายรัฐบาลมากมายที่ไม่ได้ถูกรายงาน ในขณะที่บรรดานักสังเกตการณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักสิทธิมนุษยชนทั้งหลาย ต่างสรรเสริญการตัดสินใจ ของคณะกรรมการที่ยืนหยัดในหลักการด้านสิทธิมนุษยชน และประชาธิปไตย ซึ่งที่ผ่านมา เฟซบุ๊ก มักจะถูกวิจารณ์เสมอว่า เห็นแก่ยอดคลิกยอดไลค์จนไร้คุณธรรม ในหลายกรณีกลับให้ความช่วยเหลือ และร่วมมือกับภาครัฐในการจำกัดสิทธิผู้ใช้ทั่วไปซะด้วยซ้ำ กัมพูชาก็เหมือนประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่ประชาชนจำนวนมากใช้สื่อสังคมออนไลน์ในการสื่อสาร เพื่อแลกเปลี่ยนข่าวสารข้อมูล ทั้งในเรื่องส่วนตัวสังคมการเมืองและประกอบธุรกิจ โดยปัจจุบันมีผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์ในกัมพูชา มากกว่า สิบสอง ล้านบัญชี คิดเป็น เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากรกว่า สิบหกจุดห้า ล้านคน ซึ่งการคิดสัดส่วนแบบนี้อาจจะไม่แม่นยำ เพราะว่าบางคนอาจจะมีมากกว่าหนึ่งบัญชีในแต่ละแพลตฟอร์ม โดยในจำนวนนี้ Facebook ได้รับความนิยมมากที่สุดถึง เจ็ดสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตามด้วย TikTok สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และ Instagram สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยสื่อสังคมออนไลน์หรือโซเชียลมีเดีย มีอิทธิพลอย่างมากในกัมพูชา โดยการสำรวจเมื่อปีที่แล้วพบว่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรรับข่าวสารข้อมูล ผ่านสื่อออนไลน์ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากร วัยรุ่นเยาว์ระหว่าง สิบแปด ปีถึง ยี่สิบสี่ ปี รับข่าวสารข้อมูลผ่านสื่อสังคมออนไลน์ การเติบโตของสื่อในกลุ่มผู้สูงวัย ก็เติบโตมากขึ้นในระยะเวลาที่ผ่านมา คือสัดส่วนเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบ เป็น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในปีที่แล้ว ซึ่งหากมองผิวเผิน ฮุนเซนได้ชื่อว่าเป็นผู้นำทางการเมือง ที่ใช้สื่อสังคมออนไลน์มากกว่าหนึ่ง อาจจะรู้สึกเสียดายที่จำเป็นต้องทิ้ง Facebook ซึ่งมีผู้ติดตามจำนวนมาก แต่ถ้าดูวิเคราะห์ให้ลึกลงไปนั้น เหตุการณ์นี้อาจจะไม่ได้มีความหมายทางการเมืองต่อฮุนเซนมากนัก เพราะว่าประการแรกหลายคนเชื่อว่า บัญชีของฮุนเซนที่อ้างว่ามีผู้ติดตามมากถึง สิบสี่ ล้านคน ไม่ได้เข้าถึงประชาชนกัมพูชาจริงๆสักเท่าไหร่ เพราะว่ามีข่าวว่าฮุนเซนซื้อผู้ติดตาม ทำไมมีผู้ติดตามจำนวนมากอยู่ต่างประเทศ แล้วก็ไม่มีตัวตนจริงๆ และคนเหล่านั้นไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง โดยหากมองในแง่นี้ฮุนเซนไม่ได้เสียอะไรไป อีกทั้งการเปิดบัญชีในแพลตฟอร์มอื่นๆ เช่น TikTok ก็สามารถทำได้ไม่ยาก ซึ่งนั่นหมายความว่าฮุนเซนไม่ได้ขาดแคลนเครื่องมือในสื่อสังคมออนไลน์ เพื่อใช้งานทางการเมืองแต่อย่างใด และประกาศที่สอง คือฮุนเซนสามารถควบคุมสื่อมวลชนกระแสหลัก ที่เป็นสื่อเก่าอย่างโทรทัศน์ ที่ยังคงได้รับความนิยมอยู่มากในกัมพูชา เอาไว้ในมือมากมายเกินความจำเป็นซะด้วยซ้ำ และยิ่งไปกว่านั้น เขายังใช้อำนาจการเมืองในการไล่ปิดสื่อมวลชน หรือคุกคามนักสื่อสารมวลชนที่วิพากษ์วิจารณ์ หรือแม้แต่แสดงตัวเป็นปฏิปักษ์ไปหลายราย ล่าสุด Voice of Democracy เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ นอกจากนี้รัฐบาลกัมพูชายังมีนโยบาย ในการติดตามตรวจการใช้อินเทอร์เน็ตอย่างเข้มงวดอีกด้วย และสุดท้ายพรรคประชาชนกัมพูชา ก็ไม่มีคู่แข่งที่น่ากลัวในการเลือกตั้งครั้งนี้ เพราะว่าพรรคฝ่ายค้านที่สำคัญคือพรรคแสงเทียน นั้นถูกตัดสิทธิ์ไม่ให้ลงสมัครรับเลือกตั้งไปแล้ว และนักการเมืองของพรรคนี้ประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พากันแปรพรรคไปเข้าพรรคประชาชนของฮุนเซน พรรคการเมืองอื่นๆที่ร่วมชิงชัยในการเลือกตั้ง ส่วนใหญ่ก็ไม่เข้มแข็ง และไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะแข่งขันได้เลย เพราะฉะนั้นจึงมีความเป็นไปได้สูงว่า พรรคประชาชนกัมพูชาก็จะครองอำนาจพรรคเดียวได้อีกสมัยหนึ่ง แม้กรณีของกัมพูชาจะไม่ได้มีการปิดกั้นอย่างสิ้นเชิง แต่ประชาชนไม่ค่อยมีทางเลือกทางการเมืองมากนัก ก็เลยคาดว่าอาจจะต้องอาศัยเวลาอีกสักระยะหนึ่ง กว่าที่สื่อสังคมออนไลน์จะสำแดงฤทธิเดชออกมาได้